สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีตุลทุกท่าน ราศีตุลก็จะเป็นราศีตราชั่งนะคะ เป็นผู้ที่รักความยุติธรรม ในคลิปนี้ก็จะทายดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีตุลนะคะ ราศีตุลก็จะเป็นชาวธาตุลมนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นตราชั่ง หรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน โดยประมาณ ก็เป็นการจับไพ่นะคะ ได้ไพ่ Judgment โดยภาพรวมนี่ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีของชาวตุลนะคะ เพราะว่ามีเงินเข้ามาเยอะ คือได้หมุนเงิน ก็จะเป็นเงินลงทุนนะคะ ไพ่ Judgment ก็จะหมายถึงการเกิดใหม่ ซึ่งก็จะหมายถึงการมีการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ครอบครัว การเรียนการศึกษา ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างแน่นอนนะคะ ก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เปลี่ยนด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะ ถนนชีวิตของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ถ้าเกิดชาวราศีตุลไม่ไม่เปลี่ยนแปลง อาจจะหลุดโค้งไปเยอะทีเดียว เพราะว่าได้ไพ่ Judgment นี่ก็จะหมายถึงได้ Judgment มาถึงสองใบนะคะ ก็จะหมายถึงการเกิดใหม่ เป็นการเปลี่ยนครั้งใหญ่ ซึ่งอาจจะหมายถึงเป็นอาชีพใหม่ๆ อาชีพที่สองที่เราเริ่มทำ คนวัยเรียนก็จะย้ายที่เรียนหรือหมายถึงการจบการศึกษา แล้วก็ประสบความสำเร็จในอาชีพที่สองด้วย ถ้าคนที่เริ่มอาชีพใหม่ขึ้นมานะคะ ถ้าหากมีโอกาสได้ทำบุญมากหน่อย ตั้งแต่ต้นปีก็จะยิ่งเสริมดวงให้เจอสิ่งที่ดีๆ เร็วขึ้น แล้วขอย้ำว่าไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะคะ ที่เสริมดวงได้ การสวดมนต์ภาวนาอยู่ที่บ้าน ไม่เสียตังก็สามารถเสริมดวงให้กับชาวราศีตุลทุกท่านได้นะคะ ไพ่อีกใบที่น่าสนใจก็คือไพ่ดีวิลนะคะ ดีวิลคนส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าเป็นไพ่ราหูนะคะ ด้านดีก็หมายถึงความฉลาดปราดเปรื่องไหวพริบดี แล้วก็หมายถึงการที่ว่าทำงานที่เป็นคนที่ทำงานแบบสีเทาหรืองานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ผลดีนะคะ คือเป็นคนที่ฉลาดทันคน ไหวพริบดี แล้วก็ถูกหลอกยากอะเรียกง่ายๆ แต่ก็มีด้านลบก็คือว่าถ้าหากว่าไปเชื่อ หรือว่าปักใจเชื่อสิ่งใด หรือว่ารักสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็มักจะไม่ค่อยเฉลียวใจ หรือว่าไม่ค่อยรอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นกับคนหรือกับสิ่งของ ถ้ารักคนนี้ก็จะเชื่อใจคนนี้มาก แล้วก็ทุ่มเทให้กับสิ่งนี้คนนี้ คือเปลี่ยนใจยากนะคะ การที่ลุ่มหลงเนี่ยไพ่ดีวิลอาจจะหมายถึง บางคนอาจจะไม่ใช่เป็น ลุ่มหลงในคนอาจจะหมายถึงสิ่งของ การที่เราชอบเล่นพระก็ถือว่าเป็นการลุ่มหลงอย่างหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้เสียหายแต่อย่างใด ก็เป็นเหมือนกับว่าเราชอบด้านใดด้านหนึ่ง รวมถึงเด็กๆหรือว่าวัยรุ่นบางคนก็อาจจะ ลุ่มหลงในการเล่นเกม แต่ว่าถ้ามัน ลุ่มหลงมากเกินไปนี่ก็จะทำให้เกิดผลเสียหายได้ สำหรับไพ่ Devil นะคะ เพราะว่ามีไพ่ Devil ถึงสองใบ แล้วก็ยังหมายถึงการใช้อารมณ์เหนือเหตุผลด้วย เดี๋ยวนี้เราก็ต้องรวมการเล่นโซเชียลมากจนเกินไป หรือว่าการที่เรารู้จักคนที่โดยที่ไม่เห็นหน้าผ่านโซเชียลก็มีเยอะนะคะ ก็ วางใจกลางๆ แล้วก็ไพ่ Devil อาจจะทำให้ท่านเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ ก็มีการเฉลียวใจบ้าง ก็จะทำให้ท่านไม่ต้องเดือดร้อนในภายหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปีเสือนี้นะคะ ชาวตุลก็อาจจะ มีการหมุนเงินใช้เงินก้อนโตเพื่อลงทุนธุรกิจ หรือไม่อาจจะเป็นเกี่ยวกับภาระในครอบครัว บุตรบริวารอาชีพใหม่ๆ อาจจะรวมหมายถึงงานที่รับผิดชอบก็มี คืองานในปีนี้ชาวตุลอาจจะเหนื่อยมากหน่อยนะคะ แต่ก็งานที่ทำลงไปเนี่ย ก็จะเริ่มเจริญรุ่งเรือง คือเริ่มเห็นเป้าหมายชัดเจน แล้วก็ช่วงปลายปลายปีหรือว่าอาจจะเป็นช่วงกลางปีเนี่ยก็จะค่อยๆเบาขึ้น คือเหนื่อยน้อยลง เราสามารถควบคุมสถานการณ์ควบคุมการงานการเรียนได้ดีมากขึ้น แต่ว่าช่วงต้นต้นปีนี้อาจจะ ต้องเหนื่อยมากหน่อย สำหรับเงินทองนะคะ ก็ ก็ต้องต้องว่าดีถูกไหมคะ เพราะว่ามีเงินใช้เงินเยอะก็แสดงว่ามีเงินมาให้หมุนเยอะ คือมีเงินทองมาให้หมุนใช้ได้เรื่อยๆ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงที่ทำงาน บางคนก็ย้ายงานย้ายบ้าน บุตรหลาน คือถ้าไม่ใช่ชาวตุลเองก็อาจจะหมายถึงบุตรหลานย้ายที่เรียนหรือว่าที่ทำงาน รวมถึง เปลี่ยนที่พักที่อาศัยด้วยนะคะ สำหรับชาวตุลเองเนี่ยในส่วนตัวก็จะได้รับพลังพิเศษ เรื่องเล่นลับใหม่ๆที่อาจจะทำให้เก่งกล้ามากขึ้นนะคะ เป็นพลัง โชคลาภในปีนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากตัวเองนะคะ มาจากความสามารถความขยันอดทน แต่ก็ยังมีคนช่วยเหลือ support ในด้านเงินทองหรือว่าการงานด้วยนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนฝูง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนรุ่นพี่หรือว่าญาติผู้ใหญ่เจ้านาย แล้วก็โดยเฉพาะเจ้านายผู้หญิงนะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะได้เงินจากการเสี่ยงโชคเหมือนกันนะคะ ในปีนี้ ในปีนี้ได้ไพ่ Justice ก็อาจจะหมายถึงการไปติดต่อสถานที่ราชการ หรือว่าพวก ศาลหรือว่าพวกตำรวจ แล้วก็ทำสัญญาเอกสารต่างๆ จะมีการเดินทางบ่อย แล้วก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับรถเสียรถซ่อมนะคะ คือบางทีจอดอยู่เฉยๆก็อาจจะถูกเฉี่ยว ถูกชน ก็ทำประกันรถให้เรียบร้อยนะคะ สังคมเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านก็เราก็วางใจกลางๆ อย่าไว้ใจมากไปนะคะ ปีนี้อาจจะได้ข่าวเกี่ยวกับพวก งานขาวดำบ้างสำหรับบางท่านนะคะ ทางด้านสุขภาพคนป่วยก็ ที่ป่วยเรื้อรังหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนี่อาการก็จะดีขึ้นนะคะ เจอหมอดีถูกโฉลกก็จะหายเร็วขึ้น ปีนี้ก็จะดูแลสุขภาพได้ดีมากขึ้นนะคะ แต่ เนื่องจากงานที่อาจจะ ปีนี้อาจจะมีงานที่พุ่งปรูดปาด ก็อาจจะทำงานเยอะทำให้ชาวตุลบางคนก็มีโอกาสที่จะต้องไปหาหมอเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ก็ต้องไปดู รายเดือนอีกทีนึงค่ะ เพราะว่ามันก็มีชาวตุลบางคนที่ป่วยหรือว่าแค่เป็นไข้หวัดนิดๆหน่อยๆ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อิทธิพลของราหู หรือว่าไพ่ดีวิลที่จับขึ้นมานะคะ ก็อาจจะทำให้ชาวตุลใช้อารมณ์เหนือเหตุผล หรือบางคนก็อาจจะไปเจอคนที่ไม่จริงใจ สำหรับชาวตุลที่ อืมเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องสมาธิทำบุญสุนทาน หรือว่า เกี่ยวกับเรื่องสิ่งเร้นลับต่างๆเนี่ย ท่านก็จะมีโอกาสเข้าถึง ปัญญาระดับสูงขึ้นไป ก็จบแล้วนะคะ ฟังกันสนุกสนุก ก็ขอให้ชาวตุลทุกท่านต้อนรับปีใหม่ อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Khun Me Ong_ ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ